หญิง ธนิตจินยาแจงด่วนหลังโดนเพจกุข่าวซุ่มแต่งงานสามปี โต้เป็นลูกสาวเวีย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดออนไลน์ค่ะ หญิง ธนิตจินยาเคลียร์ด่วนหลังโดนเว็บ กุข่าวซุ่มแต่งงานสามปีที่มาเลเซียไม่บอกใครเผยถ้าแต่งจริงบอกแน่นอนค่ะแจงไม่ใช่ลูกสาวเวียร์ ศุกลวัฒน์ ห่างหายจากวงการบันเทิงไทยไปนานเลยนะคะสำหรับนักแสดงสาวหญิงธนิตเจนยาธนันชัยการอดีตมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันเจ็ด ค่ะซึ่งก็ไปมีผลงานโด่งดังอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นแต่ล่าสุดมีข่าวที่ทำให้เจ้าตัวต้องออกมาชี้แจงเป็นการด่วนหลังมีเว็บเพจบอกว่าเธอซุ่มแต่งงานที่มาเลเซียแล้วสามปีโดยไม่บอกใครนอกจากนี้ยังใช้คำที่ทำให้เข้าใจผิดว่าหญิงคือลูกสาวของพระเอกชื่อดังเวียร์ ศุกลวัฒน์อีกด้วย เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดไปกันใหญ่นะคะหญิงก็ได้นำภาพข่าวจากเว็บไซต์ดังกล่าวพาดหัวข่าวว่าแต่งงานสามปีไม่คิดบอกใครล่าสุดหญิงมีภาพชุดวิวาห์ที่มาเลเซียโพสต์ใน ไอ จี Story พร้อมกับเขียนข้อความชี้แจงด้วยว่าหญิงขออนุญาตชี้แจงเรื่องข่าวนี้หน่อยนะคะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆส่งข่าวมาให้หญิงเกือบทุกวันวันละสองเว็บ เว็บสองเว็บ หญิงก็คอยตามไปคอมเมนต์แก้ข่าว แล้วว่ามันไม่เป็นความจริงรบกวนช่วยแก้ข่าวด้วยหรือลบออกไปให้ด้วยนะคะซึ่งก็ยังมีบางเว็บยังนำเสนอข่าวนี้อยู่อีกหญิงไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดค่ะคือหญิงไม่ได้แต่งงานเด้อ ส่วนภาพแต่งงานที่เห็น เป็นงานที่มาเลเซียค่ะเป็นงานการท่องเที่ยวของมาเลเซียถ้าแต่งคือบอกอยู่แล้วแน่นอนค่ะแล้วก็ไม่ได้เป็นลูกสาวของเวียนะคะอันนี้ขอเล่นละครเป็นลูกสาวพี่เวียค่ะเมื่อนานมาแล้ว อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากช่องโซเฟลาค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ